อยู่กับ อ่า Heaven Burns Red นะครับผมเกมแนว Story RPG นะ ก็ มาในธีมสาว สาวสาวสวยนะในโรงเรียนเลยนะ <laughs> นะครับ โอเค นี่มาครับผมตัวเกมมันจะดำเนินตามเนื้อเรื่อง เน้นวิ่งเนี่ยไป ไปเรื่อยอะตามตามวันเลย นะครับผม <coughs> อ่าตัวเราก็ตัวนี้ครับผมวิ่งตามนี้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บจะกด auto ไปเลยก็ได้นะครับผมอุ้ย เจอศัตรูว่ะ มา
自分ら気合い入れろや。
โอเคครับผมการการเล่นนะก็ <coughs> ให้เป็นตัวเรา สามตัวละครนะเราจัดลงได้หกตัวนะครับซึ่ง สามารถสลับ ได้นะเนี่ย เปลี่ยนชึบอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถกดเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับผม ชึบเห็นไหม ชึบเห็นไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดโจมตีใช้ skill อันนี้ยังกดไม่ได้นะ น้ำมันแท็กไปนะครับผม ปึ๊บแบบนี้ เอี้ย เป็นไงเป็นไงนี่ แล้วจะมีกดตรงนี้ด้วยอันนี้คืออะไรวะชึบ <coughs> เหมือนบัฟนะเหมือนบัฟนะ มาครับผมเนี่ยเราใช้ skill นะ
黙らしたる。
อือหือเป็นไงเรา
よっこらしょっと。
ไงเรา
これでなんとかならない？
บัฟสิครับ
砕けろ。
อีเรา อะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่งงเนาะ เอาง่ายๆคือ
伝説始めちゃう？
ตอนชนะสวยได้นั่นแหละนะครับประมาณนั้น <laughs> จะเล่นอะไรยังไงก็ช่างนะครับผม ประมาณนี้ นะครับตัวเกมก็คือเราจะกดออโต้ไปเลยก็ได้นะครับผมก็ สามารถรับของรางวัลหรือ รอยย่องรอยแยกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดปุ๊บแบบนี้ นะครับ อ้าว เขากดออโต้มันให้มาอีกทางว่ะ ไม่เป็นไรครับช่างมัน ด่านแรกช่วงแรกก็จะไม่ค่อยมีแบบนี้นะ ตัวไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผมกดออโต้ไปเลยแล้วกันนะครับผมฟูลเลยอะไรแบบนี้
くそ、一気に片付けるぞ。みんなにこの力を。
โอเค
使わせてもらうぜ。切り刻む。
ถ้าปล่อยบอทนะครับผมตัวเกมก็จะ
私に任せな。
ปล่อยแบบปล่อยหมดเลยนะแบบถ้าเป็นแบบฟูลเลยก็จะรวมถึงการเปลี่ยนตัวละครมาโจมตีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
任せな。
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม
その調子で頼むぜ。好きにはさせへんで。いいもの持ってるではないか。チョコ材はこのチャンス逃がさへん。私にお任せください。
อื้อหือไงล่ะ
好きにはさせへんで。
ไงเรา ไงเรา
切り刻む。この華麗なやり方こそカレンちゃんの美学。
อะไรประมาณนี้นะครับผม
お
ปึ๊บอ่ะ มา ก็ดูดิจะพ้นไหม
戦闘じゃ。
สู้มัน
これでなんとかならない？使わせてもらうぜ。砕けろ。
นี่
私に任せな。やるな。一気に行こうぜ。みんな攻めて。好きにはさせねえ。
เสียง
見せてもらうわ。その調子で頼むぜ。そう、いいんじゃない？私にお任せください。ありがてえ。よっこらしょっと。
ก็ทำนองนี้นะครับ skill ก็จะแบบเดิมนะ
ざっとこんなもんかな。
เออ ไม่รู้ว่าจะมี skill เพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวจะดูตอนอัปเกรดแล้วกันนะครับผม ไปอืม
焦らず慎重に行くぞ。私にお任せください。もらった。耐える。黙らしたる。あんま張り切りすぎんなよ。チョコ材は
อืมตัวแล้วตัวตัวจิ๋วใช่
見せつけたる。好きにはさせへん。
ฟาดมันสินี่เราอื้อหือ
私に任せな。うちも負けてられへん。やるじゃねえか。ねえ、血が騒ぐの。これでいけるはずよ。こいつありがてえ。切り刻む。私が続きます。見せてもらうわ。くらえ。まだまだカレンちゃんは飢えておる。なんだ。
เฮ้ย มีได้เทมเหมือนเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับผม นะ
行くか。
โอเค มาว่ะ เจอบอสนะครับผมก็เอาไม่เป็นไรฮะ
私だってやれるさ。
เรากด auto ไปแล้ว ตามด้วยกด skill นี้ ปั๊บโอ้โห
うちも負けてられへん。もらった。いいもんを持ってる。やれやれやれ。これでいけるはずよ。
อืม
いいね。私に任せな。ここからね。砕けろ。あんま張り切りすぎんなよ。好きにはさせへんで。誰が貴様の殺しの儀が。うちも負けてられへん。その調子で頼むぜ。よし、チャンスだ。みんな、攻めて。いいね。好きにはさせねえ。
私に任せな。
อือหือ
本当に伝説始めちゃう。完了。
想定通りに排除。
ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่ะ น่าจะจบด่านแล้วมั้งนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่าเนาะนะครับผมเนี่ยโอ้ยอะไรอะในเรื่องอะโอเคห้าโมงเย็นของวันนี้
部活帰りみ。
นะเกมก็จะดำเนินตามนี่แหละครับ เป็นวันๆไปเรื่อยๆ วันที่แปด วันที่นั่นที่นี่นะครับผมก็
実践です。
เราไม่รู้เลือกไงนะ <laughs> นะครับ
うんじゃ。す、塩、クエン酸、重曹。
อือหือ
おい、茅森。
ยังไม่จบนะ ก็จะประมาณนี้ในเรื่องยาวเหลือเกินโอเค free time ตรงนี้ครับ ก็ไปตามอิสระได้เลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครไม่กด ไม่ใช่ ใครไม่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 วิ่งเล่นใน free time ก็กดตรงนี้ได้เลยนะ ไอตัวรูปเวลาอันที่สองเนี่ย next ไปเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ
みんな聞いてくれ。ああ。
ประมาณนั้นละกัน เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ก็จะสู้ศัตรูได้ตลอดตลอดใช่ไหมครับเนี่ยประมาณนี้แหละ เออ นะครับ ต่อมา
困ったもんだね。
มีในเรื่องของ อ่า นี่ เมนูนะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ อันนี้ รีคูดนะครับผม การเปิดกระชับปอง อ่ะ เปิดเลยแล้วกันนะครับผม ง่ายดี ปั๊บ เลือกตู้ไหนดีวะ เอ่อ กดนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมของฟรีฮะ <laughs> มาการเปิดกาชาเกมนี้เป็นอย่างนี้แหละ คลาส A นะ ไม่ใช่ S นะครับ
俺は。
อืม อืม มา เอ้ย โอเค มีอะไรอีกไหม ปึ๊บ มา อ่ะ มาครับผม เปิดกาชา แบบเพชร เพชรฟรีนะ ไม่ใช่เพชรซื้อ อุ้ย ยังไง ยังไง เออ ขาวโพลน เฮ้ย มีวิ่งมาว่ะ นี่ฮะ ตัวซ้ำก็น่าจะเป็นเศษนะ ไว้อัพ ไว้เอาไว้อัปเกรดตัวละคร มา เฮ้ย ถึงยัง มาแล้ว ปึ๊บ อือหือ S นะฮะ ไม่ใช่ เอส เอส นะ เออ อืม ใช้ได้นะเนี่ย หาได้ตัวละครใหม่ก็จะต้องแบบ มานั่งไล่คุย นะครับ ก็เสียเวลาดีนะครับ ตามนั้น นะ
私はさんいちイーの王
อึ๊บ
次元という。
อเกนสิ อีกสักรอบ สกิปไปเลยครับผม จบจบ เฮ้ย เอาเอสอีกแล้ว ไม่มี เอส เอส วะ
お前は今。
เออเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิฮะ เอส เอส นะครับผม น้องออนไลน์เนี่ย อ่า นะครับ ก็ เปิดสองครั้งนะ
さんいちビー
ได้ เอส เอส
猪瀬。
ก็ไม่รู้จะเรียกว่าเกลือดีไหมนะ ไม่เกลือนะ เพราะว่า เอส เอส มา มา มาเร็วดีนะครับผมนะ หรือคิดไปเองหรือว่าเขาการันตีป่าวะ นะครับ โอเคครับผมก็หมดแล้วนะสำหรับเพจเอาไว้เปิด นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ต่อมาเป็นชึบ อันนี้ไม่รู้ว่าว่าทำไมนะ คุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ เพิ่มขึ้นเองนะครับ คุยไปถึงคุย quest ในกับสาวๆในโรงเรียนนะก็ อันนี้คือ ของรางวัลนะครับผมรายวันละเดือนนะ ตามด้วยเซตนี่คืออะไรอ๋อ setting เกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรมากมายนะครับผม ครับ ต่อมาเป็นของขวัญก็ไม่มีอะไรนั่นแหละ อันนี้เป็นการจัดทีมนะครับ ก็สามารถกด Auto Format ได้ ชึบ นี่เห็นไหมมี เอส เอส มาละ นะครับ Auto ใส่ด้านล่างก็ได้นะครับ Auto ใส่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปอัปเกรด skill แบบนี้นะครับ เออ use แม่งเลยเนี่ยเห็นไหม อ่า ปั๊บ สามารถกดเข้าไปอย่างนี้ ดู skill นะครับ แล้วก็ ดู อ่า อะไรวะ status นะ อืม skill ที่ใส่อยู่ นะครับ มีแค่นี้นะครับผม แล้วก็นี่ remember ไอ้ memory นะครับผมก็ สามารถอัด attribute ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะ อัพอะไร อัพดาวไปเนี่ย limit เอาแล้วอันนี้เป็น limit break นะ จากร้อย ยี่สิบก็เลเวลเป็นร้อยสามสิบนะครับ ก็เนี่ยมันจะเป็นเลเวลเลเวลเลเวลนะครับผมเลเวลสิบห้าก็จะมีน่าจะน่าจะเป็น skill นะเนี่ยเห็นไหม learn upgrade skill นะครับ ก็ประมาณนี้เลย
いい予感。
ประมาณนี้ โอเค รูสรูสเตอร์นี่คืออะไร อ่ะโอเค นี่ก็เข้ามาดู <coughs> นั่นแหละ เข้ามาดูนะ เข้ามาดูประวัติของตัวละครนะครับ อันนี้ มีนักเรียนหลากหลายห้องนะ ปุ๊บ อันนี้คือ Memory อันนี้คือที่เข้ามาอัปเกรด หรือเข้ามาปลดปล่อย
いい予感。
กันแน่นะ เห็นไหมฮะ ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมันก็จะแบบ เนี่ยมาให้กดอัพเพื่อที่จะได้ status อะไรหรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ โอเค อ่ะมันมีเยอะจังวะ
悪くねえな。
อ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะแล้วก็กระเป๋าเรานะไม่น่ามีอะไรมาก โอเค ปึ๊บต่อมากูดก็คืออันเดียวกันนะ
聞いてくださる？
โอเคเปิดกาชานะครับ อ่า mission ก็ตามนี้เลย ไม่มีอะไรยากนะครับผมแล้วก็เราสามารถกดมาที่ อ่าแผนที่นะแล้วก็วิ่งไปตรงนี้ได้เลยนะปุ๊บเห็นไหม อันนี้แบบ free time แล้วมันก็จะ auto วิ่งไปให้ กดเข้าไปปั๊บ นี่ ทำภารกิจไอ้ทำ quest นี่ก่อนปั๊บ อ่ะนึกว่าจะได้ค่า อะไรต่างๆนะครับก็อ่ะไม่เป็นไรครับช่างมันแล้วกัน นะครับก็มาที่ home ได้นะครับตรงนี้ <coughs> มาไหม นี่ ก็เหมือนเป็นคล้ายๆหน้า หน้า interface ตัวละครแล้วก็ มีอะไรบ้างอ่ะเมนูเหมือนเดิมนะครับอันนี้เลยเหมือนเหมือนเมื่อกี้ Recruit เหมือนเดิม นะครับ คลิปของปั่น mission อ่ะทีนี้มันจะมีนี่เพิ่มเติมขึ้นมาคืออ่ะ ไอ้ตรง day นะครับตรงนี้อันนี้ก็ต้องรอ unlock นะครับผม นะทีนี้มีอะไรบ้างก็คือจะมีอ่ะเราเริ่มด้านซ้ายครับผมก็
いらっしゃいませ。
น่าจะเป็นพวกอันนี้อะไรเนี่ยร้านค้าเหรอ อ่ะเป็นร้านค้าเอาไว้อัปเกรดนะครับ สเต็งดงเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถซื้อได้ตามใจชอบนะครับผม
値段通り。
ต่อมาเป็นอ่า ปึ๊บ อ่ะอารีนามาครับผม
こんにちは。訓練に。
นี่ เซตทีมก่อนนะครับ ตามด้วยเฮ้ย มา ก็น่าจะจับคู่ให้เราเลยแหละนะครับผม ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าเลือกทีมที่พลังน้อยแล้วก็
調子に乗んじゃねえぜ。
คอยที่จะแบบจ้องทีมพลังน้อยเพื่อที่จะชนะอ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เหมือนหลายๆเกมนะ อันนี้ก็เหมือนแรนดอมให้เลยนะ อารีนา มา
この流れに乗ろうぜ。
ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ปะวะ
すげえじゃねえか。
อ๋อ เป็นแค่เทรนเนอร์นะครับผม
このまま蹴散らすぞ。
これでなんとかならない？
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบแรนดอมเจอผู้คนนะ อะไรประมาณนั้นไม่น่าใช่
カレンちゃんはこれっぽっちじゃ満足できない。私って天才？
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ อ๋อ มันเป็น
お疲れ様でした。
อารีนาที่น่าจะเอาไว้ อ่า เก็บทรัพยากรหรือเปล่า ไม่ใช่อารีนาที่ อะไรวะ ไม่ใช่อารีนาที่ พี พี คนอื่น โอ้โหเอ้ย น่าเป็นอย่างนั้น นะฮะ อ่า โอเค ช่างมันละกัน นะครับ มา อันอื่นมีอะไรบ้างก็จะมีอะไรเนี่ย Late Free Time อ๋อ เหมือนกับเข้าไป เหมือนกับเข้าไปใน ในเกมนะ แบบ ในรายวัน วัน วันนั้นใช่ไหม อืม น่าจะใช่นะครับวันนี้ อืม น่ากลับมาเหมือนเดิมนะ เหมือนเล่นใหม่ปะวะ ไม่น่าใช่นะ นี่ ให้ลงในเรื่องมาละ ช่างมันละกัน ปึ๊บ ต่อมา เมื่อกี้ได้ดูฝั่งซ้ายไปแล้ว เราก็จะมีฝั่งตรงกลางนะ มี continue ก็น่าจะต้องไปเคลียร์ day สิบเอ็ด ป่ะ ใช่ไหม เคลียร์ day สิบเอ็ด to learn พัน quest คืออะไรวะ อ่ะ ช่างมัน ช่างมันแล้วกัน ปึ๊บ คุยอันนี้คืออะไร นั่น วางเข้าไปอีกแล้ว อ๋อ มีหลากหลายตัวละครนะ ก็เข้าไป ปึ๊บ ไปคุยเหรอ เอาเหมือนเข้าไปย้อน เล่น อ่า ในด่านในด่านที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ ในด่านที่เราเคยผ่านมาแล้วนะครับผมแต่ว่า ยังไม่ได้คุยกับสาวๆบางคนหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะ เนี่ยมันย้อนกลับได้นะครับผม free time ตรงนี้ นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับช่างมัน อันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับไม่รู้เหมือนกันนะมั่ว เดี๋ยวจะเป็นเนื้อเรื่อง สำรองของ แต่ละตัวละครก็ได้นะครับแต่ว่า แล้วมันจะย้อนวันทำไมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน ตามนี้นะฮะ ต่อมาปั๊บ continue ก็น่าจะเข้ากลับไปที่ ด่านหลักที่เราเล่นมานั่นแหละนะครับผมอ่ะอันนี้ต่อมาครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ย Relive Remember นะครับคืออะไรวะ โอ้เป็นเป็นเนื้อเรื่องเข้ามาดูเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็มั่วๆนะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็ ใครชอบแนวนี้ก็จัดไปนะครับผม นะครับก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว มี สามพันเจ็ดร้อย แล้วไปเปิดกระชับปองกันอีกทีหนึ่งนะครับเราไปแล้วเดี๋ยว ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับผมใครชื่นชอบก็จัดไปนะครับ นะตัวเกม ไม่น่าจะมีฉาก สิบแปด นะครับผม ก็เป็นแนวนี้นะไม่มีแน่นอน เออนะครับไปรีคูต่อโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปละ
さんじゅういちディー所属の石。